สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ทีมงานโหราพยากรณ์ เราจะมาเปิดดวงให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทราบก่อนใคร เชิญรับชมกันเลยนะคะ เปิดดวงชาวราศีเมถุนแบบครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงความรัก รวมถึงดวงสุขภาพ มาดูกันว่าในปี 2569 นี้ ราศีของคุณจะรุ่งเรือง โดดเด่น หรือมีเรื่องใดต้องระวัง พร้อมแนวทางเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นตลอดปี เปิดดวงปี 2569 ชาวราศีเมถุน เป็นปีที่ดาวพุธ ดาวแห่งความคิด สติปัญญา และที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุน ที่แม้จะโคจรข้ามผ่าน จะเดินหน้า ถอยหลัง อย่างไรก็ตาม แต่ถ้ากำหนดจุดหมายปลายทางไว้อย่างแน่วแน่ คิดอย่างไร มุ่งหวังอย่างไร ก็จะได้ดังที่ปรารถนา เดือนมกราคมถ่อมตนและใส่ใจ ให้ความสำคัญ แสดงความเคารพ นับถือกับผู้ที่ติดต่อสัมพันธ์ให้มากๆ และหลีกเลี่ยงที่จะคุยโวโอ้อวดด้วย ถึงจะมีโอกาสได้งาน เงิน ได้ลาภผลดังที่คาดหวัง ในเรื่องความรักอาจได้พบรัก เจอเนื้อคู่ ที่เขาหรือเธอ ก็พร้อมจะร่วมเคียงคู่อย่างรวดเร็ว แต่ก็ควรระวังว่าถ้าเป็นรักซ้อนซ่อนรัก ก็อาจนำเหตุภัย อันตรายมาให้ได้ เดือนกุมภาพันธ์ รักใคร่ เสน่หา รักฝังใจในอดีตอาจหวนคืนกลับมา รวมถึงอาจได้โชค มีลาภจากสิ่งที่คิดว่าสูญเสียไปแล้ว แต่ก็อาจจะเป็นทุกขลาภถ้าไม่มีหลักฐาน สัญญาผูกมัดให้แน่นหนา ก็จะทำให้เสียรู้ เสียเปรียบ จนทะเลาะวิวาท และถูกฟ้องร้องมีคดีความได้เช่นกัน เดือนมีนาคม ลงทุน เริ่มงาน โครงการใหม่ๆ ถ้าเป็นงานเฉพาะกิจระยะเวลาสั้นๆ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ลาภผล แต่เป็นระยะที่ควรระวังการใช้สื่อออนไลน์ เข้าร่วมกลุ่มคณะใดๆ ก็อาจถูกล่อลวงทำให้หลงผิดอย่างงมงาย ทั้งเรื่องรัก ใคร่ เสน่หา หรือเรื่องความเชื่อศรัทธาใดๆ จนสูญเสียเงินทองของมีค่าทำให้หมดตัวได้ เดือนเมษายน โอกาสดีๆในรอบปี ทั้งงาน เงิน ความรัก ที่มีเกณฑ์จะได้ลาภผล ทั้งจากงาน ภารกิจที่กำลังทำ โดยเฉพาะเรื่องศิลปะบันเทิงเริงรมย์ หรือจะลงทุน เสี่ยงโชค เก็งกำไร ก็จะมีโอกาสมากขึ้น ในเรื่องความรักอาจได้พบรัก เจอเนื้อคู่ แต่ถ้ากำลังมีคดีความอยู่ ก็ควรขอไกล่เกลี่ย ประนีประนอม เพราะน้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟที่ไม่ควรจะเสี่ยง เดือนพฤษภาคม อาจได้โชคมีลาภอย่างไม่คาดฝัน ในเรื่องงานการติดต่อสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะทำให้ได้รับความเชื่อถือ แต่ควรระวังผลประโยชน์ขัดกัน ทั้งกับมิตรสหายหรือคนรัก คู่ครอง ก็อาจทำให้ทะเลาะวิวาท จนเกิดเหตุภัยอันตรายกับตนเองได้ และถ้าจะต้องเซ็นสัญญา ลงนามในเอกสารสำคัญ ก็ควรตรวจสอบให้ละเอียด เพราะมีเกณฑ์สูงจะเสียรู้เสียเปรียบได้ เดือนมิถุนายน คิดแล้ว เขียน พูดอย่างสร้างสรรค์ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะทำให้มีชื่อเสียง มีเงินทองไหลมาเทมา หรือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็อาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน ถ้าว่างงานก็จะได้งาน แต่ควรระวังเงินทองของบาดใจ ที่อาจทำให้ทะเลาะวิวาท ถูกทำร้ายร่างกายทั้งจากมิตรสหาย หรือจากคนรัก คู่ครอง เรื่องสุขภาพ ปวดศีรษะรุนแรงอาจเกิดขึ้นได้ เดือนกรกฎาคม การติดต่อสัมพันธ์ที่สามารถปรับเปลี่ยน ยืดหยุ่นได้ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้เกิดลาภผล มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ถ้าให้คำมั่นสัญญากับผู้ใด โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ก็ไม่ควรบิดพลิ้ว เพราะอาจนำเหตุภัยอันตรายมาให้ตนเองได้ ในเรื่องความรัก เป็นผู้ให้อย่างเดียวกับคนรัก คู่ครอง ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงจะทำให้ชีวิตรักราบรื่นไม่มีปัญหา เดือนสิงหาคม กระตือรือร้น ขยัน ตามติดอย่างถึงลูกถึงคน ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้ได้ลาภผลสำเร็จ แต่ถ้าจะซื้อขายที่ดิน สิ่งปลูกสร้างก็ควรตรวจสอบให้ดีๆ เพราะถ้าเป็นที่ดินรกร้าง ก็อาจมีนัยยะซ่อนเร้น ถูกย้อมแมวขาย ในเรื่องความรัก จากงานที่กำลังทำก็อาจได้พบรัก เจอรักต่างวัย แต่ถ้าเขาหรือเธอสูงวัยกว่ามาก ก่อนจะตกลงปลงใจ ก็ดูให้ดีๆ ทุกกายทุกใจรออยู่ เดือนกันยายน การติดต่อสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมา แต่ระคายหู คนฟังหรืออ่าน รวมถึงการใช้คำพูดเขียนที่เย้ยหยัน แดกดัน หรือล้อเลียน ก็อาจทำให้งานที่คาดหวังล้มเหลวได้สำหรับมนุษย์เงินเดือน หากถูกชักชวนให้เปลี่ยนงาน เพราะข้อเสนอใด ๆ ที่ได้รับอาจเป็นแค่สวีททอล์กที่เชื่อถือไม่ได้ ในเรื่องความรัก สัมพันธ์รักที่เพิ่งเริ่มต้นควรระวัง เพราะอาจเป็นรักที่ถูกแบ่งครึ่งมา เดือนตุลาคม ถ้าจะเสนอแผนงานเพื่อการลงทุน เริ่มงาน โครงการใหม่ๆ การระดมสมองอย่างร่วมด้วยช่วยกันกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ถึงจะมีโอกาสได้รับผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว ในเรื่องความรัก ถ้าชีวิตรักราบรื่น การมีเพศสัมพันธ์กันก็อาจได้บุตรธิดามาเป็นโซ่ทองคล้องใจสำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสได้พบรักเจอคนถูกใจที่เป็นชาวต่างชาติ ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ก็จะเกิดขึ้น เดือนพฤศจิกายน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะด้วยลงปากหวานหูไม่รู้หาย ทั้งจากการพูด เขียนที่ไพเราะอ่อนหวาน ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะทำให้งานภารกิจที่กำลังทำได้รับลาภผล แต่ถ้าจะร่วมหุ้น ลงทุนกับผู้อื่น ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจไปไม่รอด ในเรื่องความรัก เงินทองของดาดใจที่ควรระวังว่า อาจทำให้ทะเลาะวิวาทกับคนรัก คู่ครอง จนแตกหักกันได้ เดือนธันวาคม อยู่ในระยะที่ควรระวังการเขียน พูดที่อวดฉลาด จนขัดคอ ขัดแย้งกับผู้ที่กำลังติดต่อสัมพันธ์ด้วยทั้งกับหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา หรือคนรัก คู่ครอง ก็อาจทำให้ถูกเอือมระอา เบื่อหน่าย จนไม่อยากอยู่ใกล้ ภารกิจที่คาดหวังก็อาจล้มเหลวไปเลยสำหรับคนโสด ถ้ากำลังท่องเที่ยวเดินทาง รู้มากเกินไป พูดมากเกินไป ก็อาจทำให้ไร้เสน่ห์ ไม่มีใครอยากเข้ามาหา อัญมณี สีที่เสริมสิริมงคล พลอยสีม่วง สีม่วง หรือสีดอกตะแบก อัญมณี สีที่เป็นอริมรณะ ทับทิม สีพลอน สีชมพู สีม่วงแดง นิล สีดำ หรือสีเขียวแก่ วันที่ดีที่สุดในสัปดาห์คือวันพุธ เลขที่ต้องชะตาคือ 3 4 7 ราศีแห่งมิตรที่ต้องชะตาคือ เมษ สิงห์ ตุล และกุม ขอบคุณจากที่สละเวลามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา การงาน การเงิน การเรียน หรือเรื่องใดๆ ก็ขอให้สำเร็จง่ายๆ และผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าเจอปัญหาก็ขอให้มีพลังและกำลังใจฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ ขอให้มีรอยยิ้มในทุกวัน และสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานโหราพยากรณ์เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ